ด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปทรงตรวจพระวรกายประจำปีณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย แพทย์ผู้ถวายการตรวจได้ตรวจพบกลุ่มหินปูนที่พระอุระ จึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานถวายการรักษาด้วยการผ่าตัด ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 ธันวาคม 2555 และในวันจันทร์ที่ 17 ธันวาคม 2555 คณะแพทย์ได้ถวายการผ่าตัดกลุ่มหินปูนออกจากพระอุระเป็นที่เรียบร้อย ภายหลังการผ่าตัดทรงรู้สึกพระองค์ดี อุณหภูมิพระวรกายปกติ ผลการตรวจทางพยาธิวิทยาไม่พบเนื้อร้าย คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานให้ประทับพักฟื้นพระวรกายณโรงพยาบาล และกราบบังคมทูลให้ทรงงดพระราชกิจ พระราชกรณียกิจสักระยะหนึ่ง จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2555